ตอนนี้ค่ะ มีแอมหนูนิ่งๆและรายการ The Animal Lulla เราอยู่กันในเรือ มุ่งหน้าสู่เกาะสีชังค่ะ ระหว่างนั่งแบบนี้หนู มันมีต้นไม้เราต้องคอยหลบหัว ฟูฟ้าฟอแฟบอย่างนี้ด้วยลูก มีแอมก็ถือว่ามีแอมคุ้มนะแต่ที่จะไม่คุ้มก็ไอ้หนูนิ่งๆนี่สิคะพามาเที่ยวไหมแล้วทำไมต้องแบบดูชีวิตมันเศร้าขนาดนั้น
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
ตอนนี้ค่ะ มีแอมหนูนิ่งๆและรายการ The Animal Lulla เราอยู่กันในเรือ มุ่งหน้าสู่เกาะสีชังค่ะ การนั่งเรือจากท่าเรือนะคะไปเกาะสีชัง เขาอนุญาตให้เราพาน้องหมาขึ้นเรือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ระยะเวลาที่เราจะใช้ในเรื่องของการเดินทางนะคะเสร็จสรรพแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ นาที ซึ่งเราก็จะได้ชมทัศนียภาพ ระหว่างการเดินทางนะคะวิวสวยมากบอกเลยคำเดียวค่ะว่าแป๊บเดียวคุณดูวิวแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยถึงแล้วเร็วมากเลย สี่สิบ นาทีอย่างงี้แต่ สำหรับหนูนิ่งๆแล้ว พอมาอยู่ในเรือแบบนี้แล้วก็บวกกับความกลัวของนิ่งๆนิ่งๆก็จะกลายเป็นเด็กดีไปโดยปริยายไม่ดื้อไม่ซนถ้าใครคิดว่าอยากเห็นช็อตนิ่งๆนะเบรกนี้ให้นิ่งๆกากันแอ๊วพูดเลยว่าผิดหวังจ้ะ <laughs> แต่ไม่ชอบ ถึงแล้วอ่ะยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลูก อยากได้วิวสวยๆอ่ะ อุ๊ย วิวไม่สวยแล้วอ่ะ เออ ไม่สงสารหนูเลย ถ้าไม่มี ก็คงจะดีเนาะ ไม่เป็นไรลูก ถ่ายแบบไม่ให้เห็นก็ได้ วินาทีนี้เราอยู่บน Skylab แล้วนะคะ เปลี่ยนจากเรือเราถึงที่เกาะสีชังเรียบร้อย และเมื่อเรามาถึงที่เกาะสีชังแล้ว จะมีสามรูปแบบในการเอ่อเดินทางที่นี่นะคะ ก็คืออาจจะเป็น Skylab นะคะ หรือว่าเช่ามอเตอร์ไซค์และสิ่งสุดท้ายก็คือรถสองแถว คุณสามารถเลือกใช้บริการได้เลย สามารถวนได้รอบเกาะ รอบนี้ ไม่ใช่เป็นรอบแรกนะคะ ที่มีแอมมาที่เกาะสีชัง แต่ว่า บรรยากาศ วิวของรอบนี้ถือว่าประทับใจที่สุด แอมไม่รู้นะว่าตากล้องเนี่ยเขาจะถ่ายทอดไปได้สวยงามแค่ไหนไงแต่ด้วยสายตา สามร้อยหกสิบ องศาของมีเนี่ยสุดเฮ้ยชอบ นั่งชิลนะ สบายๆนะ ใช่ไหม ระหว่างนั่งแบบนี้หนู มันมีต้นไม้เราต้องคอยหลบหัว ฟูฟ้าฟอแฟบอย่างนี้ด้วยลูก เดี๋ยวมันจะโดนหน้าเรา อ้าว มีต้องเกาะหนูเลยเนี่ย เลี้ยวละ นิ่งๆ สร้าง balance ดีๆ ดีมาก และเมื่อเรานั่งเรือข้ามฟากมาถึงที่เกาะสีชังเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดแรกที่มีแอมและหนูนิ่งๆแวะเนี่ย ที่นี่ก็คือ
พระจุฑาธุราชฐานค่ะ
เป็นสถานที่ที่ประทับของอ่าสมัยรัชกาลที่ห้าของเรา ที่นี่เขามีไฮไลท์ เขามีสะพานอัสดางค่ะ ซึ่งเป็นสะพานสีขาวสวยมากยื่นลงไปในน้ำทะเล ซึ่งน้องหมาสามารถมาได้ และข้ามไปในสะพานนั้นได้ ใครๆมา ก็ต้องไปถ่ายรูปที่นั่นค่ะ แต่ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ไปเลยดีกว่า <laughs> ไปไหน ไปไหน ยังโอเคไม่ไปก็ได้ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
ช่ว งคัมภีร์สี่ขา
การเตรียมการสำหรับจะพาสุนัขออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าสุนัขเนี่ยยังไม่เคยออกไปไหนเลย ก็ควรจะเตรียมความพร้อมโดยการทดลองพานั่งรถดูรอบๆบ้านก่อน อาจจะสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีก่อน เพื่อดูว่าสุนัขเนี่ยมีความเครียดไหม หากไม่มีเนี่ยเราก็ควรจะเพิ่มระยะทางนิดนึง แล้วก็สังเกตดูว่ามีน้ำลายไหล ร่าเริงมากเกินผิดปกติหรือเปล่า หากว่ามีความเครียดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะหาสิ่งปูรองหรือว่าพวกเครื่องใช้ของเขาเนี่ยติดตัวกลับไปด้วยเพื่อลดความเครียดตรงนี้ หากเป็นมากๆจริงๆเนี่ยควรจะพบสัตวแพทย์นะคะ แล้วก็เพื่อหายาซึมมารับประทานเพื่อลดอาการดังกล่าว
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Fly Day House
คุณกำลังอยู่กับรายการ The Animal หลั่นล้า คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ
ใครใครก็รัก ใครใครก็ห่วง ใครใครก็ห่วงใยฉัน
ค่ะ ก็วันนี้นะคะกิฟมาเปิดตัวเพลง ซึ่งกิฟเป็นตัวแทนในโครงการดรน้ำใจนะคะ ซึ่งเป็นโครงการหารายได้เพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถา
ยามหลับตาฝัน อยากฝันอยู่อย่างนั้น ทุกอย่างในความฝันช่างสวยงาม
ในเพลงที่กิฟร้องวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าความฝันที่เป็นจริงนะคะ ก็ในเนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความฝันของน้องหมา แล้วพอตอนท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าความฝันนั้นเนี่ยเป็นแค่ในฝันจริงๆแล้ว สุนัขที่ฝันเนี่ยเป็นหมาที่อยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งน่าสงสารมาก
คงจะดีที่สุดเลย ถ้ามีเธออยู่ใกล้กัน ขอแค่
ในความรู้สึกกิฟเนี่ยความฝันของน้องหมาเนี่ยกิฟคิดว่าสุนัขจะมีความภักดีกับเจ้าของมาก ถ้าสมมติว่าใครที่ได้เป็นเจ้าของสุนัขแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าสุนัขเนี่ยจะไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย จะคิดแต่เรื่องเจ้าของอย่างเดียว ทำยังไงให้เจ้าของสบายใจ สามารถปกป้องเจ้าของได้ยังไง หรือว่าอยากได้ความรักจากเจ้าของอะไรแบบนี้นะคะ ความฝันของน้องหมาก็คงไม่ได้มีอะไรอื่นนอกจากความรักที่จะได้จากเจ้าของค่ะ
คงจะดีที่สุดเลย ถ้ามีเธอ
และเมื่อเรานั่งเรือข้ามฟากมาถึงที่เกาะสีชังเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดแรกที่มีแอมและหนูนิ่งๆแวะเนี่ย ที่นี่ก็คือ
พระจุฑาธุราชฐานค่ะ
เนี่ยดูไปลูกน้ำทะเลข้างหน้าหนูเนี่ยดูไป ดูไม่หันไปทางนู้นสิ หันไปทางนู้นเนี่ยหันไปมองหันไปมอง โอ้ลุกเลยไม่มองน่ากลัวมีให้ดูอะไรเนี่ย นี่ข้างหน้าลูกไม่ใช่หนังอาชญากรรม น้ำทะเลดูสดชื่นจะตาย ที่นี่เขามีไฮไลท์ เขามีสะพานอัสดางค่ะซึ่งเป็นสะพานสีขาวสวยมากยื่นลงไปในน้ำทะเล ใครๆมาก็ต้องไปถ่ายรูปที่นั่นค่ะเดี๋ยวเราจะลองดูค่ะว่าหนูนิ่งๆจะไปถ่ายรูปกับมีแอมได้หรือเปล่า ไปเราไปเดินเล่นชายหาดกัน ไปเดินชิวๆเดินชิวๆนี่อยากได้ภาพสวยๆหนูต้องเดินสวยๆสิคะใช่ใช่ใช่ถูกต้องอย่างนั้นลูกถูกต้อง หนูอย่าลากมีขึ้นฝั่งลูก ขอภาพสวยๆ นี่นี่เราต้องเดินใกล้ทะเลนิดนึงมันจะได้ได้ feel ตรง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  นิ่งๆโลกมันไม่ได้เอียงหนูจะเบนขวาทำไมคะ เอาละค่ะณจุดนี้ มีตระหนักได้ว่าลูกสาวไม่ไหวแล้วและไม่พร้อมจะเดินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนางนอนได้ที่แล้ว เราเปลี่ยน plan เอาเป็นว่าเดี๋ยวตากล้องนะคะ ย้ายตัวเองนะคะมาอยู่ข้างหลังนี้มุมนั้นแล้วก็ถ่ายไปด้านนี้ค่ะเพื่อให้เห็นวิวของสะพานว่าเรามาถึงแล้วจริงๆมีได้ลวงโลกนะคะง่ายๆเพื่อที่มีแอมกับหนูนิ่งๆจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายแล้ว เอาลุกสิคะ ย้ายไปนั่งฝั่งนู้นค่ะถ่ายเร็วๆร้อน โอ้ไม่รู้เรื่องนี้ โอ้ย จริงๆแล้วนะคะ ที่เกาะสีชังแห่งนี้ค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเกาะเองเนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวถัดจากจุดนี้นะคะมีแอมจะไปแวะหาดถ้ำพังค่ะมีแอมอยากพานิ่งๆไปเล่นด้วยแต่ว่าก็ต้องเป็นแม่ที่ไม่บังคับจิตใจลูกก็ต้องตามใจว่าหนูอยากเล่นไหม อย่าว่าแต่อยากเล่นเลยมันอยากเดินลงไปหรือเปล่าว่างดีกว่า แล้วถัดจากที่นั่นเราก็จะแวะเข้ารีสอร์ทกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ชายหาดที่เกาะสีชังนะคะ เพราะว่าที่สีชังนี้นะคะ เขามีหาดหน้าหาดที่เป็นแบบทะลงทะเลเนี่ย แค่หาดเดียวเท่านั้น เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่นี้ค่ะ ที่หาดถ้ำทังแห่งนี้นะคะ เขามีบริการเก้าอี้ผ้าใบ มีอาหารตามสั่งให้นั่งเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นถัดไปเขาก็จะมีเรือกับห่วงยางมีให้เช่ากันค่ะ สามารถสนุกสนานได้ตามอัธยาศัยแม้กระทั่งเที่ยงตรงก็เล่นได้ การมาเที่ยวทุกๆครั้งเนี่ยค่ะ เราต้องมีบัดเจ็ตในการเที่ยวใช่ไหมมีแอมก็ถือว่ามีแอมคุ้มนะได้แบบวิวบรรยากาศได้สถานที่ดีได้แบบการสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ที่จะไม่คุ้มก็ไอ้หนูนิ่งๆนี่สิคะ ดูไม่คุ้มไม่ดูดิ ดูทำหน้าโศกเศร้าปะพามาเที่ยวไหมแล้วทำไมต้องแบบดูชีวิตมันเศร้าขนาดนั้น น้ำทะลงทะเลเนี่ย ก็ต้องดูสูดอากาศบริสุทธิ์ ถึงเราจะไม่ได้เล่นมีรู้ว่าหนูไม่ชอบ แต่ถ้าการมาเที่ยว แล้วไม่ได้พาหนูมาด้วยเนี่ย รู้ไว้เลยลูกว่ามีคงไม่สนุกอะ ใช่ไหมอะไม่รู้จะลากใครอะตัวมันเบาเกินไป ชีวิตมันสบายเกินเหตุไหนๆเราก็มาทะเลกันแล้ว ลงแบบที่ขาดูน้ำทะเลสักนิดไหม นะ นะนิดนึงไหมขาดูน้ำทะเลกัน นิดเดียวนิดเดียวไป นิดเดียว โอเค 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 รู้แล้วว่าไม่ไป โอเค โอเค มานั่ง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 ตรงนี้กัน เห็นไหม ต้องด่าเลยลูกพี่ตากล้องเนี่ยอะไร อยากให้หนูนิ่งๆกับมี่แอมไปเดินริมหาดอยากได้ภาพ ก็เข้าใจค่ะว่ามาถึงทะเลเนี่ยมันต้องแบบว่ามีภาพแบบเดินชิลสวยๆเตะน้ำทะเลเบาๆแม่ลูก แต่ก็รู้อยู่ว่าหนูนิ่งๆไม่ชอบ ไปเลยค่ะ ไปเก็บให้เรียบร้อยเองนะคะนั่นน่ะมีเด็กๆเล่นก็อินเสิร์ตเด็กไปมีแอมกับนิ่งๆอยู่ตรงนี้ เชิญค่ะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วค่ะสองแม่ลูก เราจะทำงานกันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ แต่พักยาวๆค่ะ เข้าใจนะ ไปค่ะเชิญ มีสั่งพี่ตากล้องมาเรียบร้อยละ เราอยู่ตรงนี้กันนะ นิ่งๆไปเสร็จละเสร็จละไปไป ไปทันทีแต่หันหน้าไปทางนู้นนะ รู้มาก
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
You can't see the tail. Done a teddy dance. <laughs> Hello. Hello, you're awake. <laughs> You're awake, Dex. That was funny.
และหลังจากที่มีแอมกับหนูนิ่งๆนะคะ ได้ไปท่องเที่ยวรอบเกาะมาแล้ว แน่นอนสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเข้าที่พัก หาจุดพักร่างกันนะคะ และแน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่ นั่นก็คือปารีฮัทรีสอร์ทค่ะ กิจกรรมที่นี่ค่ะ มีให้นันทนาการกันมากมายอย่างเช่น อยากว่ายน้ำรับอากาศเย็นๆกับวิวสวยๆ เขามีสระว่ายน้ำให้คุณว่ายท่าสวยๆกันไป ถ้ารู้สึกแบบ เออไม่เอาอ่ะ มาทะเลจะมาว่ายน้ำในสระใช่หรอ มันใช่ไหมมิ เขามีให้กระโดดหน้าผา ฟังดูน่ากลัวไหม แต่ <laughs> แค่ห้าเมตรเท่านั้นไม่เยอะ ต่อมาเพิ่มข้อแขน พายเรือคายักค่ะ มาเถอะ ใกล้กรุงเทพ นะหนูนิ่งๆเนาะ หนูหนูชวน หนูชวนพี่ๆ ป้าๆนะนะมาหน่อยสิลูก เพื่อนๆหนูเนี่ย มาเลยค่ะ ที่นี่มันสนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หนูอยากเชิญชวนคุณลุงคุณป้านะคะให้มาเพราะว่าที่นี่นอกจากที่จะมาสนุกสนานแล้วกับกิจกรรมมากมายเรายังได้ชิลเอาท์กับบรรยากาศและสถานที่ที่อย่างที่ทุกคนเห็นด้วยนะคะ โอเคอันนี้หนูนิ่งๆบอกมานะคะ อย่างงค่ะว่าหนูนิ่งๆทำไมรู้สึกแบบน้ำเสียงแบบ That cherry จังเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้แม่มาเยอะ ต้องเข้าใจตรงนี้ สำหรับคนที่อยากมาพักที่ปาลีฮัชรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ที่นี่มีสาม type ด้วยกันนะคะ type แรกคือที่นี่เขามีเต็นท์ อย่างที่สองด้านหน้าเป็นห้องที่พัดลมไม่ต้องใช้แอร์เพราะว่าที่เนี่ยลมแรงตลอดเวลา และสำหรับ ห้องประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นห้องที่ทางปาลีฮัชรีสอร์ทแห่งนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือรูปแบบของห้องที่ติดแอร์ อันนี้จะครบวงจรนิดนึง เป็นประเภทคนเมืองที่ชีวิตต้องการความเย็นตลอดเวลา และถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าอะแล้วถ้าพาน้องหมามาเหมือนมีแอมมาต้องอยู่ห้องไหนคะ มีแอมบอกไว้เลยว่า ห้องที่พาน้องหมามาเป็นห้องพัดลม ชื่อห้องว่าห้องสีกุลจ้ะ อากาศดี ไม่ต้องกลัวร้อน เขามีพัดลมให้ถ้าร้อนอ่ะ สถานที่ของปาลีฮัทรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ เขาตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้คือ เราจะได้ไปดู sunset กัน ดีไหมลูก ชมพระอาทิตย์วิวสวยๆ เนาะ หนูชอบอยู่แล้ว หันหน้าโต้พระอาทิตย์รับแสงเบาๆ จะรู้สึกฟรุ้งฟริ้งมาก หลังจากนั้นเราจะไปหม่ำๆข้าวกันต่อดีกว่า โอเคไหม โอเค มา ฟินมาก ลมเย็นตลอดเวลา ไม่ต้องพึ่งพัดลม แต่ถ้าจะแบบฟินให้สุดกว่านี้นะคะ ต้องแบบมีค็อกเทล น้ำผลไม้นั่นเอง ตั้งข้างๆ แล้วก็ไว้จิบชิลๆนิดนึง แค่นั้นเองก็จะแบบ ฟินสุดละ และอาหารที่อยู่ตรงหน้า มื้อเย็นอีกแล้ว น่าอร่อยมากแล้วก็น่าอ้วนมากด้วย ที่สำคัญที่นี่เขามีบาร์บีคิวให้ด้วยนะคะนี่เป็นจานบาร์บีคิวที่ยังไม่ปิ้ง เป็นซีฟู้ดนะคะ เราสามารถปิ้งเองได้ ก็จะดูแบบเออมี activity ไหมแล้วทานของคาวทานอะไรกันไป พี่พรขาอยากทราบนิดนึงค่ะ เมนูที่อยู่ตรงหน้าแอมเนี่ย เป็นเมนูสำหรับสองท่านใช่ไหมเอ่ย
ธรรมดาแล้วเราจะเป็นเซตสำหรับสองท่านนะคะ
ค่ะ
เราจะมีเซตเช้า เซตกลางวัน เซตเย็นแต่ตอนนี้สำหรับเซตเย็นเนี่ยก็สำหรับสองท่านแล้วทุกทุกเซตตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเติมได้
ค่ะ อืม
คอนเซปต์เราคือจานเดิมเติมได้ไง
คุ้มอ่ะ อยากให้มา มาอ้วนด้วยกัน มาอิ่มเอมกับบรรยากาศแบบนี้ด้วยกัน กับมีแอมกับหนูนิ่งๆนะจ๊ะใช่ไหมหนูนิ่งๆบอกว่ามีนี่มันไม่ใช่ของหนูใช่ไหม โอเคหนูเข้าใจหนูไม่ทานค่ะ แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย ไม่เล้าหรือไม่แฮ่แฮ่ไม่มองไม่อะไรเลย มองได้อีกแง่หนึ่ง หรือว่าเราอยู่ใกล้ทะเล
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว ติดต่อขอรับรางวัลได้ที่หมามีนะคะ
มาขึ้นมาหนึ่งสองสามเก่ง เรื่องหนีน้ำทะเลขอให้บอกกระโดดเก่งมาก นิ่งๆช่วยมีย่องหน่อยสิ นี่กระทบมีหน่อย กระทบกันหน่อย เออ ขอยืมตัวนิดนึง นี่นี่จะขึ้นมาบนนี้กับมีไหมมันฟินนะลูก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาขาขึ้นมา มา มาขึ้นมา ฮึบมา อึ๊บ อ่ะ มานั่งค่ะแบ่งกัน แบ่งกัน ขึ้นได้ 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 มีน่ากลัวเลยจริง อึ๊บ แบ่งกัน แบ่งกัน รักที่สุดเลย ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆ ส่งสายตาให้กัน ปิ๊ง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 มา ปิ๊ง ปิดเบรก ปิดเบรกแล้วก็มีขี้เกียจกันสองแม่ลูก เออ ปิดเบรกแล้วต้องแบบ relax แบบไม่ได้ถ่ายแล้วอะนะ chill ไง เออ chill ทั้งลูกทั้งแม่ ปิดเบรกแล้วนอนท่าไหนก็ได้ มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง
จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่